แม่น้ำโคซะไหลผ่านคาบสมุทรคิอิในตอนกลางของประเทศญี่ปุ่น หนึ่งในแม่น้ำที่สะอาดที่สุดในญี่ปุ่นนี้เลื้อยผ่านภูเขาสูงชัน แทบจะไม่มีเขื่อนเลย สภาพแวดล้อมทางธรรมชาติของระบบแม่น้ำแห่งนี้ได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี ต้นเดือนเมษายน ดอกซากุระบานสีสันสวยงามริมฝั่งแม่น้ำ ในแม่น้ำสัตว์ต่างๆกลับมีชีวิตชีวาอีกครั้ง ปลาเล็กๆเหล่านี้เป็นลูกปลาของสายพันธุ์ปลาบู่น้ำจืด พวกมันอาศัยอยู่ด้วยการกินแมลงในน้ำ ปลาที่มีขนาดยาวและโปร่งใสตัวนี้มันเป็นปลาไหลที่อย่างเล็ก มันมาถึงที่นี่จากบ้านเกิดใกล้กับเกาะมาเรียนา สองพัน กิโลเมตรไปทางใต้ ช่างเป็นการเดินทางอันยาวนานที่น่าอัศจรรย์ สำหรับสิ่งมีชีวิตที่เพรียวบางและละเอียดอ่อนนี้ เราเห็นหัวใจของมันกำลังเต้นได้อย่างชัดเจน ปลากว่า หกสิบ ชนิดอาศัยอยู่ในแม่น้ำโคซะ นั่นคือประมาณสองเท่าของจำนวนเฉลี่ยของปลาในแม่น้ำญี่ปุ่น นั่นหมายความว่าโคซะมีสภาพแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์ ในน้ำที่ใสแจ๋วนี้ เราจะมองหาตัวละครที่โดดเด่นของเราในวันนี้ เจ้า Four-spine Sculpin แต่ไม่ใช่เรื่องง่าย ในสองวันแรกเราไม่เจอพวกมันเลยแม้แต่ตัวเดียว Four-spine Sculpin พรางตัวเป็นหินได้ดีจนทำให้เราหาพวกมันได้ยาก ดังนั้นเราจึงตัดสินใจที่จะตามปลาอายุที่เป็นอาหารของเจ้า Four-spine Sculpin ไป เรามาถึงน้ำตกทาคิโนะไฮซึ่งเป็นหนึ่งในจุดชมวิวบนแม่น้ำโคซะ น้ำตกลงมาจากผาที่สูงชันถึงเจ็ดเมตร ปลาอายุหลายตัวมาที่แอ่งน้ำนี้เพื่อพยายามที่จะขึ้นไปบนน้ำตก พวกมันอยู่นั่นไง ปลาอายุ มีพวกมันอยู่เยอะมาก อาจมีมากถึง หนึ่งพัน ตัวหรือมากกว่านั้นที่มาที่แอ่งน้ำขนาด สิบสาม ตารางเมตรนี้ภายในวันเดียว มันเป็นจุดล่าสัตว์ที่ยอดเยี่ยม ดังนั้นเจ้า Four-spine Sculpin ต้องอยู่ที่นี่ด้วย เราได้พบมันในที่สุด มันกำลังเคลื่อนไหว นี่คือ Four-Spine Sculpin ที่มีความยาวประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร มันเป็นปลาสเกลปินชนิดที่หาได้ยาก โดยชนิดนี้จะอาศัยอยู่เฉพาะในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้น ดูที่หัวกลมใหญ่ของมันสิ รูปร่างนี้เป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับปลา Four-Spine Sculpin มันดูคล้ายกับก้อนหิน ใบหน้าของเจ้า Four-Spine Sculpin นั้นเหมือนกับหินกลมๆที่มีดวงตาและปาก หลอกด้วยการปลอมตัวที่ยอดเยี่ยม กุ้งเข้ามาใกล้มากเกินไป ดูชัดๆ กุ้งเอาก้ามของมันไปโดนเจ้าสเกลปิน มันคิดว่าเจ้าสเกลปินเป็นหิน กุ้งพยายามที่จะกินสาหร่ายที่อยู่บนตัวมัน นั่นคือสิ่งที่เจ้า Four-Spine Sculpin ต้องการ มันกินกุ้งสำเร็จ ตอนนี้ปลาบู่น้ำจืดว่ายเข้ามา มันนั่งบนหัวของเจ้า Four-Spine Sculpin เหยื่อไม่สามารถทำอะไรได้ถ้าถูกโจมตีด้วยก้อนหินนี้ เส้นสามแถบตามแนวนอนพาดอยู่ด้านหลังของ Four-Spine Sculpin ลายเส้นเหล่านี้มีความสำคัญต่อการลวงตา น้ำที่ใสสะอาดไหลผ่านแม่น้ำโคซะ แม่น้ำมีจุดชมวิวมากมาย และมีเรื่องของปลาที่เกี่ยวข้องกับพวกมันด้วย พื้นที่นี้คือหนึ่งในนั้น ลำธารต้นน้ำของโคซะ ในป่าดิบชื้นที่หนาแน่น มีน้ำตกลึกลับที่เป็นอูเออูโอ หรือสถานที่เพาะเลี้ยงปลา มันถูกตั้งชื่อตามเรื่องพื้นบ้านที่เล่าขานกันว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายคนหนึ่งปล่อยปลาจำนวนมากลงไปในแอ่งน้ำ ราวกับการปลูกพืชในทุ่งนา นั่นคือที่มาของปลาจำนวนมากที่มีอยู่ในแม่น้ำนี้ แม่น้ำโคซะนั้นมีชื่อเสียงเกี่ยวกับหินขนาดมหึมา และดอกซากุระบานในฤดูใบไม้ผลิ เดือนสิงหาคม พื้นที่บริเวณแม่น้ำโคซะเต็มไปด้วยครอบครัวที่กลับมายังบ้านเกิดของพวกเขาในวันหยุด Four-spine sculpin เป็นอย่างไรบ้าง นั่นไงตัวหนึ่ง มันอำพรางตัวเป็นหินในหน้าร้อนด้วย ปลาอายุมาที่ก้นแม่น้ำเพื่อกินสาหร่าย มันกำลังเพลิดเพลินอยู่กับการกินอาหารจนไม่ได้สังเกตเห็นเจ้า Four-spine sculpin เป็นโชคดีสำหรับเจ้า Four-spine sculpin ปลาอายุคิดว่ามันเป็นหิน จากนั้น มันพลาด และมันก็พลาดอีกครั้ง เมื่อลองดูแบบช้าๆเราจะเห็นว่า มันขยับตัวก่อนที่ปลาจะมาอยู่ตรงหน้าของมัน นั่นมันชัดเจนจนเกินไป ไม่เหมือนกับกุ้งและปลาบู่น้ำจืด ปลาอายุนั้นว่องไวเกินกว่าที่จะจับได้ง่ายๆ เคล็ดลับคือการตะครุบให้ช้าที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และกุญแจสำคัญคือความอดทน ด้านหน้าของเจ้า Four-spine sculpin จอมอำพราง คือปลาอายุของโปรดของมัน อดทนไว้ รอให้เหมือนกับก้อนหิน มันจับได้แล้ว อย่างน่าทึ่ง มันกลืนปลาลงไปทั้งตัว มาอีกตัวแล้ว การพรางตัวเป็นหินอย่างสมบูรณ์แบบ Four-spine sculpin จับปลาอายุได้อย่างเชี่ยวชาญ แต่ตั้งแต่สมัยก่อนเป็นที่รู้กันทั่วทั้งญี่ปุ่นว่าเจ้า Four-spine sculpin นั้นใช้ขอเกี่ยวปลาอายุ มีบางคนที่เคยได้เห็นมันทำเช่นนั้นในแม่น้ำโคซะนี้ ผู้ชายพวกนี้จะมาที่แม่น้ำเกือบทุกวันเป็นเวลาถึง เจ็ดสิบ ปี แต่เห็นเจ้า Four-spine sculpin เกี่ยวปลาอายุอยู่แค่ไม่กี่ครั้งเท่านั้น ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยาก อีกทฤษฎีหนึ่งกล่าวว่า Four-spine sculpin น่าจะเกี่ยวปลาอายุไว้ด้วยเหงือกของมันโดยบังเอิญ มากกว่าที่จะเป็นการกระทำที่ไตร่ตรองไว้ก่อน เราไม่สามารถสรุปข้อสงสัยนี้ได้ แต่เราก็ได้เรื่องราวเกี่ยวกับปลา Four-spine sculpin Four-spine sculpin ตัวนี้เริ่มการอำพรางตัวเป็นหินเพื่อจับปลาอายุ ลองตั้งใจดูที่เหงือกของมันให้ดีๆ ตอนนี้มันกำลังขยับ ตอนนี้มันหยุดขยับแล้ว มันกลั้นหายใจเอาไว้ มีความคิดที่ว่ามันกลั้นหายใจเพื่อให้การอำพรางตัวเป็นหินนั้นสมบูรณ์แบบ แต่เป็นไปไม่ได้ในความพยายามที่จะจับปลาอายุ เจ้า Four-spine sculpin อาจตกอยู่ในสภาวะขาดออกซิเจนได้ น่าทึ่งที่มันสามารถปลอมตัวได้ด้วยการกลั้นหายใจ จริงๆแล้วมันไม่ง่ายเลยสำหรับพวกปลาที่จะหยุดขยับเหงือกได้ เช่นเดียวกับที่เราหายใจโดยการสูดอากาศเข้าไป ปลาหายใจโดยการสูดน้ำเข้าไป การเคลื่อนไหวของกระพุ้งแก้มนั้นสำคัญมากสำหรับมันในการหายใจ มีปลาอายุอยู่เป็นจำนวนมากในแม่น้ำโคซะ ตั้งแต่อดีต ปลาอายุเป็นอาหารที่สำคัญของผู้คนที่อาศัยอยู่รอบๆแม่น้ำช่วงปลายฤดูใบไม้ร่วง ประเพณีการตกปลาอายุโดยใช้คบเพลิงได้ถูกจัดขึ้น ปลาอายุนอนอยู่ที่ก้นแม่น้ำในตอนกลางคืน แต่เมื่อคบไฟจุดขึ้น พวกมันก็ตื่นขึ้นอย่างตกใจ และพยายามว่ายหนีไป ด้วยการโบกคบไฟไปมาผู้คนจะต้อนมันไปที่ตาข่ายที่พวกเขาเตรียมไว้แล้ว อีกประเพณีหนึ่งที่ใช้ในการดักปลา คือการใช้ก้านหญ้าไผ่ ไม่มีอะไรนอกจากก้าน กิ่ง และใบ หญ้าไม้ไผ่ที่จริงเป็นสิ่งกีดขวางที่ไม่คุ้นเคยของปลาอายุ พวกมันจะตื่นตระหนกและหลีกเลี่ยงที่จะว่ายผ่านมันไป ความลังเลนั้นส่งผลร้ายให้กับมัน ชาวประมงโยนอวนและลากพวกมันขึ้นมาได้เป็นจำนวนมาก วิธีการประมงแบบดั้งเดิมเป็นความฉลาดในการใช้พฤติกรรมของปลาอายุให้เกิดประโยชน์ วิธีหนึ่งในการเตรียมปลาอายุคือการย่างช้าๆด้วยถ่าน ตัวปลาจะแห้งและรักษารสชาติของปลาเอาไว้ แขวนปลาที่ย่างด้วยถ่านนี้ไว้นานห้าวันเพื่อตากให้แห้ง และคุณจะได้อาหารที่ล้ำค่าไว้กินในหน้าหนาว เมื่อปลาอายุย่างถูกแขวนอยู่ที่ชายคาบ้าน นั่นแสดงถึงว่าหน้าหนาวกำลังจะมาถึงพื้นที่แม่น้ำโคซะในอีกไม่ช้า ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน ใต้น้ำก็เช่นกัน แม่น้ำก็อยู่ในช่วงฤดูใบไม้ร่วง แต่คราวนี้ไม่มีใครเห็นปลาโฟสปายสกาปินในแอ่งน้ำ พวกมันไปไหน ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร แม่น้ำโคซะไหลลงสู่มหาสมุทร ในช่วงต้นฤดูหนาว สกาวปินจะมาที่นี่ พวกมันมาที่นี่เพื่อวางไข่ มันคือโฟสปายสกาวปินตัวผู้ มันอยู่นิ่งเหมือนกับหินด้วย ข้างๆมันมีหินก้อนใหญ่ มันคือโฟสปายสกาวปินตัวเมีย ปลาคู่นี้นอนอยู่เคียงข้างกัน ทันใดนั้น ตัวผู้กัดตัวเมีย อันที่จริงแล้วการกัดตัวเมียคือการเร่งเร้าให้ตัวเมียวางไข่ เกาปินพุ่งเข้าจับกุ้ง โชคไม่ดีที่กุ้งไม่ได้ลงมาลึกมากพอ เหยื่อไม่ค่อยลงลึกในหลุมใต้ก้อนหินที่ซึ่งพ่อปลากำลังปกป้องไข่ของมันอยู่มากนัก ตัวผู้จะบ่มไข่ของมันโดยที่แทบจะไม่ได้กินอะไรเลย ต้นเดือนมกราคม เมื่ออากาศเย็นขึ้น หมอกจากทะเลก็ขึ้นมาอยู่ที่ปากแม่น้ำ ประมาณหนึ่งเดือนผ่านไป ตั้งแต่ที่เจ้าโฟสปายสกาวปินตัวผู้เริ่มหน้าที่เฝ้าไข่ นี่คือภาพการฟักออกจากไข่ของปลาโฟสปายสกาวปินในเรายังคงค้นหาพวกพ่อปลาที่ได้เสร็จสิ้นการดูแลไข่ของพวกมัน นั่นไงมันอยู่ตรงนั้น มันไม่สามารถอำพรางตัวเป็นหินได้อีกต่อไป เมื่อมันไม่ได้กินอะไรเลยมากว่าหนึ่งเดือน พวกมันน้ำหนักลดลงและสูญเสียความคล้ายคลึงกับก้อนหินไป และมันก็เสียพลังงานในการเปลี่ยนสีตัวไปอีกด้วย มันจะค่อยๆฟื้นกำลังของมัน ใช้ชีวิตไปอีก สองถึงสาม ปี และมันจะสามารถอำพรางตัวเป็นหินเพื่อจับปลาอายุและดูแลลูกน้อยของมันได้อีกครั้ง ปลาโฟสปายสกาวปินนอนอยู่นิ่งที่ก้นแม่น้ำ เพื่อการกินปลาอายุที่ว่องไวนั้น พวกมันต้องปลอมตัวเป็นก้อนหินในหลายๆแบบ เพื่อให้การปลอมตัวสมบูรณ์ได้นั้น พวกมันถึงกับต้องกลั้นหายใจ เป็นความพยายามที่ดีในการขจัดรูปลักษณ์ของตัวเอง เพื่อที่จะจับปลาอายุ แม่น้ำโคซะในประเทศญี่ปุ่น ในน้ำไหลที่สวยงาม ปลาโฟสปายสกาวปินใช้ชีวิตอยู่อย่างเงียบๆ และอำพรางตัวเป็นก้อนหินอย่างนอบน้อม